สามข้อผิดพลาดของคนสอบ TOEIC นะคะ ที่ทำให้ต้องเสียเงินไปสอบบ่อยๆ คะแนนไม่ถึงสักทีนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ คือเรายังไม่ได้เตรียมตัวไปนะคะ คนที่เตรียมตัวเนี่ยคือเขาก็จะรู้ว่าข้อสอบออกอะไรบ้าง มีเทคนิคอะไรบ้างนะคะ อันไหนที่ข้อสอบชอบหลอกนะคะ จุดไหนที่เรายังไม่รู้บ้างนะคะ ส่วนข้อที่สองเนี่ยข้อผิดพลาดก็คือว่าเขาไม่รู้ว่าไม่รู้อะไรนะคะ หลายๆคนเข้าใจว่าตัวเองเนี่ยมีพื้นฐานอยู่แล้ว เก่งอยู่แล้ว เคยสอบอยู่แล้ว หรือใช้ภาษาอังกฤษอยู่แล้ว แต่พอไปสอบจริงๆ ทำไมคะแนนมันไม่ถึงอ่ะนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยข้อสอบนะคะ เขาจะมีลักษณะพิเศษของเขาเองนะว่าเขามักจะชอบให้เราตอบว่ายังไงนะคะ แล้วก็เอ่อมันจะมีเรื่องซับซ้อนเรื่องไหนบ้างที่ชอบออกนะคะ แล้วเรื่องที่ง่ายๆที่เราต้องจับให้ได้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ดังนั้นหลายๆคนเนี่ยไม่รู้ว่าจุดไหนที่เรายังไม่รู้ ยิ่งโดยเฉพาะคนที่มีพื้นฐานเยอะๆแล้วนะ จะรู้สึกว่าเราก็รู้หมดทุกอย่างแล้วนี่นะคะ เวลาไปอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเอ้ยอ่านข้ามๆผ่านๆไป ซึ่งจริงๆแล้วมันจะมีจุดเล็กๆน้อยๆค่ะ เราต้องละเอียดในการอ่านมากขึ้นนะคะ อีกข้อนึงนะคะก็คือการเตรียมตัวค่ะ ที่หมายถึงว่าเตรียมร่างกายนะคะ ก็คือหลายๆคนวันที่จะไปสอบเนี่ยนอนไม่พอบ้างนะคะ กินของแสลงบ้างนะคะ หรือบางทีเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเอ่อไม่ได้ดูแลตัวเองอาจจะไปป่วยอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าในห้องสอบ TOEIC นะ อากาศหนาวมากนะคะ ต้องเตรียมเสื้อกันหนาวไปนะคะ ต้องแบบเอ่อทำให้ใจโล่งๆไว้ แล้วก็ให้ร่างกายเนี่ยพร้อมในการสอบ เพราะบางคนนะคะ อ่านหนังสือไปเป็นเดือน แต่พอไปสอบปุ๊บ ปวดอยากเข้าห้องน้ำนะคะ ทำให้เสียเวลา แล้วก็ทำข้อสอบไม่ทัน แบบนี้ก็มีค่ะ ดังนั้น สาม ข้อนี้เนี่ยเตรียมตัวให้ดีนะคะ